โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผม อัพค่าพลังกันนะฮะ อัพค่าพลัง Neymar Jr นะฮะ เนย์มาร์ที่มีอยู่เนี่ย995 ตีไป95แล้วกันนะ ตีไป95 เป็นตัว Legendary นะฮะ Legendary ครองบอล 90 นะครับผม ประมาณความโค้ง 87 นะฮะ speed ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ว่าชั้นนี้โหดไหมโหดนะ โหดนะครับผม กด skill ติดง่ายด้วยเนี่ย มา นี่มา แต่ที่อัพวันนี้ก็คือเนย์มาร์ตัว ก็ตัว Legendary นั่นแหละ แต่มีลายเซ็น เป็นตัวมีลายเซ็นครับผม ซื้อมาฮะ โอเค นะเมสซี่ยังไม่ได้อัพเหมือนกัน เนย์มาร์อยู่ไหนอะ อ้าวแล้วไง นักเตะหายอยู่นี่ครับผม โอเค เนย์มาร์เวอร์ชันนี้ ค่าทีมเป็นสไตล์ 70 นะ 70 70 นี่ 80 คือตัวนี้นะ 80 คือตัวบอลริมเส้นนะครับผม แหมถ้าต้องอัพทีม play style สัก2ก็จะขึ้นไป 90 นะ อัพ2ขึ้นไป 90 ทำไมมันไม่ 99หมดเลยวะ โอ้โห โอ้แต่อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ นะเอาจริงมันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอก มันต่างกันแค่ ความสวยงามของพื้นหลังกันนั่นแหละ เอาจริง จริงๆเลยนะโอเค นะ นี่มา ลากลงสนามเลยแล้วกัน 92 มา 95 โอเค นะครับผม ไปครับผม อัพเลเวลกัน <coughs> My Team My Team Player เนย์มาร์ พูลิสิก มาจากอันนั้นที่ผมไปซื้อ 500 อ่ะ นะ เนี่ย ไอ้นั่นน่ะ 500 เอ้ย แต่การ์ดไม่สวยจริง ดูดิ มันไม่ทำอย่างนี้ทุกอันเลยวะ นะ สวยจริง สวยจริง ไอ้พวกนี้ก็สวยแหละ แต่มันไม่ค่อย มันไม่มาแล้วมั้ง นะ โอเค แต่การ์ดสวยจริง สวยจริง นี่มาครับผม บาย ตัวอัพมีเยอะไหมไม่รู้ อุ้ย 4,000 มีตั้ง38 อันเลยเหรอ จัดไป ใช้มา9ครับผม รู7ใช้9ป้าไปแล้ว ตัน โอเค ตันไหม ตัน โอเค นะฮะ ได้มา 12 point นะฮะ ได้มา 12 point สำหรับเนย์มาร์ นะ ตัวเดิมผมใช้เนี่ย มัน 95 บูทและ 98 นะฮะ ตัวนี้จะ 99 ไหม 99 ก็ดีนะ แต่ต้องเหลืออัพทีมเป็นสไตล์ด้วย อย่างน้อยก็3อะ ผมว่านะ ไม่2ก็3อะ auto ไปก่อน ก็อัพได้ไม่เยอะ 96 นะฮะ ถ้า 96 เนี่ย ก็จะอยู่ 99 ก็จะอยู่ 99 นะฮะ จะอยู่ 99อัพยังไงดีวะ อัพยังไงดีวะ นะฮะ อัพยังไงดีวะ ตัวนี้จะเน้นแบบไหน นะแต่ถ้าแบบนี้คือครองบอล ดีกว่าไหม ไม่ปะ นะ ไม่วะ ครองบอล 93 ตัวเดิม 95 บอลโทรนดีกว่า นะแล้วบอลกับตัวดีกว่า เปลี่ยนก่อนนะฮะ พลังการยิง speed stamina ทำเกมรุก balance ครองบอล ส่งสั้น จบสกอร์ ยังไงวะเนี่ย <laughs> ยังไงวะเนี่ย จบสกอร์ออกเหรอ มันเทียบกับตัวเดิมไม่ได้ด้วยอะดิ นะจบสกอร์ออกมันก็จะไม่คุ้มนะทีเนี้ย ส่งสั้นออกเหรอ ครองบอลออกอันนึงเหรอ 96 เหมือนเดิม มี point ให้อัพอยู่ ถ้า 96 เนี่ย จับบูทแล้ว 99 นะฮะ เพิ่มครองบอลเหรอ เพิ่มครองบอล เพิ่มครองบอล แล้วก็ ลด speed stamina พลังการยิง เดี๋ยว ใจเย็นๆนะ อันนี้คือทำเกมรุก speed ต้น balance ก็จะเป็นอยู่ลดอันนี้เพิ่มอันนี้ 96 นะฮะ 96 เพิ่มอีก 96 96 นะ เอ้ย 97 เฮ้ย มันขึ้นไป 97 ได้ เอาสิ กูจะครองบอลโหดเลยว่ะ ดูดิ เพิ่มครองบอลจนแบบเชี่ยโหดเลยนะ นะส่งสั้นส่งสั้นส่งสั้น 84 นะส่งสั้น 84เฮีย speed กับ speed ต้นก็เริ่มดีขึ้นนะ แต่ stamina ไม่เยอะแต่ผมใช้เนย์มาร์ทีไรเนี่ย stamina หมดทุกทีเลย ไม่เคยเหลือ แต่ point หมดว่ะ มันไม่มีให้อัพอย่างอื่นเลยอ่ะ มันหมดทุกอย่างเลยนะ เอาไงอ่ะ นะฮะไอทีม playstyle มัน70 70นะฮะ 70คิดอยู่ นะฮะครองบอล 97 เหมือนกัน อันนี้คือ ทำเกมรุก balance แต่นี่มาครองบอลก็ดีนะ 96 เหลืออยู่แต้มหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ 96 ก็ได้นะ อัพทีม playstyle ด้วย นะฮะ อัพทีม playstyle ด้วย เดี๋ยวก่อน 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 นะ 4 4 4 หมดเลย 97 4 4 4 หมดเลยฮะ 4 4 4 หมดเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำเกมรุก82ส่งสั้น84ส่งสั้น84อะไรอีก ความโค้ง87 speed 83 balance 89นะฮะ ยังไม่อัพ ขอไปดูตัวเดิมก่อน นะฮะขอไปดูตัวเดิมก่อน ตัวเดิม ตัวเดิม อย่าว่าหายากอีกนะ โอ้โห อยู่ไหนล่ะพ่อหนุ่ม โอ้โห โอ้โห อยู่นี่ครับผม ถ้าตัวนี้เนี่ย ทีม playstyle มันก็90เออว่ะ ถ้า90นี่ได้ ถ้า90นี่ได้ 79โอ้โห ตัวนี้ทำเกมรุกไม่ค่อยดีด้วยว่ะ นะตัวนี้ทำเกมรุกไม่ค่อยดี ตัวเมื่อกี้เกมรุกคือ8กว่า80กว่าเลยนะ ครองบอลตัวใหม่ค่อนข้างดีกว่าส่งสั้นเท่ากัน จบสกอร์80เอ้ยไม่ได้ดูเลยว่ะจบสกอร์ ความโค้งเท่ากันเลย87ความโค้ง87เท่ากัน นะฮะ speed โอ้โห ตัวใหม่ดีกว่า speed ตัวใหม่ดีกว่า balance 87เฮ้ย ตัวใหม่ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะ นะฮะ ตัวใหม่ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละ ถ้าอัพตามเมื่อกี้นะ ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะ นะฮะ auto จบสกอร์ออก มาเพิ่มตรงนี้ 96แหละ เนี่ยทำเกมรุกดีกว่า ครองบอลดีกว่า ส่งสั้นเท่ากัน จบสกอร์เท่ากัน ความโค้งเท่ากัน speed ก็ดูดีกว่านะ นะเวอร์ชันนี้ดูดีกว่านะ แล้วก็ balance ก็ดีกว่า อ้าว แสดงว่าเวอร์ชันนี้ค่อนข้างดีกว่าตัวเก่าชัดเจนมากอะ่ะ ดีกว่าชัดเจนมาก นะฮะ ดีกว่าค่อนข้างชัดเจน แต่อยากให้มันขึ้น 97 ป่ะ นะฮะ ขึ้นได้นะ ขึ้นได้นะ นะฮะ ขึ้นได้นะ เนี่ย 97 แล้ว ยังไงดีวะเนี่ย 97 แล้ว 97 97 แต่ได้ speed ต้นมาค่อนข้างดี นะฮะ ได้ speed ต้นมาค่อนข้างดีว่าสองสั้น จบสกอร์เนี่ยเท่าตัวเดิมตัวเดิมคือดีอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ไม่ดีคือดีอยู่แล้ว ซึ่งไม่อัพก็ได้ มันเน้นครองบอลเยอะๆดีกว่านะฮะ เน้นครองบอล หรือว่าจะลดพวกนี้ไปเพิ่มจบสกอร์เหรอ ไม่คือมั้ง นะฮะ stamina speed นี่ก็จำเป็นนะ นะเหลือไป1แต้มเหรอ ลดอันนี้ได้ปะ96ว่ะ96 96 97เอออย่างเงี้ยได้ นะฮะ อย่างเงี้ยได้96นะฮะแม่ขออีกสักแต้มหนึ่งนะ น่าเหลือไปแต้มเดียว97นะฮะ97ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้ไหม ได้อยู่นะ97นะฮะ ดูค่าพลังก่อน โอเคอยู่นะผมโอเคนะทำเกมรุกเลยดีกว่าครองบอลดีกว่าส่งสั้นเท่าเดิม นะจับสกอร์เท่าเดิม นะความโค้งเท่าเดิม speed ดีกว่า speed ต้นดีกว่าแล้วก็ balance ดีกว่าค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนอะนะฮะไปดิรออะไร <laughs> ตามนี้เลยนะอัพตามได้นะครับผมเหลือ1แต้มทีม playstyle สิครับ80ก็ยังดีนะครับผม80ก็ยังดีนะฮะ โอเค เกี่ยว เกี่ยว นะฮะเกี่ยว ทีม playstyle เหลือ88ไว้เนี่ย98โอ้ยเชี่ย100เออว่ามัน97ดีว่า ถ้า97มันเท่านี่ไงเท่ากับเมสซี่เลยนะครับผม เช่นเนย์มาร์ขึ้น100นะฮะ บ้าไปแล้ว เนย์มาร์ขึ้น100นะฮะ แต่ทีมเป็นสไตล์รถนะเดี๋ยวหามาแทนก่อนเอ็มบัปเป้เหรอ มาดินี่เหรอ ไนเออร์เหรอ ต้องหาทีมเป็นสไตล์มาเพิ่มนะฮะ วิเอร่า โยฮันครับ โยฮันครับก็100เหมือนกันนะ โยฮันครับก็100เหมือนกันนะ นะฮะฟานบาสเทน โรเบโตคาร์ลอส นี่ไง99แล้ว นี่ไง99แล้วเอ็มบัปเป้ก็100โอ้โห นะฮะเนย์มาร์100ว่า เนย์มาร์100ว่า นะฮะ100ไป4นะครับผม ลองจับลงแผนหนึ่งดิ แผนแบบตรงตำแหน่งอ่ะ แบบตรงตำแหน่งอ่ะ นะ แมวตัวนี้98ลืมไปเลยครับผมนะตัวท็อป98เทียบไม่ติดแน่นอน นะโอ้โห100จับยืน MF ข้อ100ฝั่งนี้ได้ไหมฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ EMF 100ฝั่งนี้100โอ้โห โคตรดีอ่ะ นะแผนนี้เมสซี่ลง โอ้โหบ้าไปแล้วนะครับผม นะโอ้โหบ้าไปแล้วอะ เอ็มเป้ลง99เพราะว่าอะไรมันทีมมันลดนะ เดี๋ยวนะฮะ นี่มา100ว่ะ คุ้มนะครับผมคุ้มไปดิ คุ้มไปดิ นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go 100ว่ะ